สวัสดีค่ะ พบกันใน channel ของพี่กี้ทีวีนะคะ คลิปนี้ค่ะพี่กี้จะมารีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ นี่เลยค่ะ น้อง Dyson นะคะ วี สิบสอง ค่ะ พี่กี้ใช้มาแล้ว หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ใช้มาแล้ว หนึ่ง ปียังดีอยู่ไหมนะคะ รีวิวจากผู้ใช้จริง ไม่มีสปอนเซอร์เลยค่ะ ถ้าใครกำลังเล็งนะคะ อยากได้เครื่องดูดฝุ่น สนใจยี่ห้อ Dyson นะคะ ก็มาฟังรีวิวจากพี่กี้ผู้ใช้จริงได้เลยค่ะเรื่องมันมีอยู่ว่าพี่กี้นะคะ ได้ซื้อน้อง Dyson เนี่ยมาตั้งแต่ปลายปี หกสี่ นะคะธันวา หกสี่ ค่ะ ก็ใช้มาแล้วเนี่ยหนึ่งปีเต็ม ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะซื้อนะคะ วี แปด นะเพราะรู้สึกว่าราคามันรับได้ เขากำลังลดราคาอยู่เหลืออยู่หมื่นกว่าๆก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากได้ตัวนั้น แต่พอได้ทดลองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยใหม่สุดอะคือ วี สิบสอง นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วพนักงานก็ให้เราลองนะคะ พี่กี้ก็ตัดสินใจซื้อค่ะ เพราะหนึ่งเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดจะซื้อ Dyson นะ หรือเครื่องดูดฝุ่นอะไรก็ตามเนี่ย โดยเฉพาะคนอายุมากอย่างเราเนี่ยหนึ่งให้คำนึงถึงน้ำหนักค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่กี้ไปลองอะค่ะ บางรุ่นเนี่ยมันหนักเกินไปนะ เห็นแบบเนี้ยบางคลิปเขาบอกว่ามันเบา แต่เอาเข้าจริงนะทุกคน มันจะต้องมาแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีน้ำหนักนะคะ เราต้องดูว่าน้ำหนักเนี้ยเราโอเคไหม เราต้องยกแบบยกดูนะคะ สัมผัสดู พี่กี้ก็ไปยกดูแล้วนะคะ ทดลองจริง ไม่ได้เห็นแต่ในรูป ก็รู้สึกว่าโอเค เรารับได้ ดีนะที่เรามาดูของจริง ถ้าเราไม่ดูของจริงบางอันมันหนักเกินไปนะ มันก็จะใช้ไม่ได้ทุกวันนะคะ ต่อมาข้อสองนะคะ ใน Dyson สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นจะต้องเหนี่ยวไกแบบเนี้ยค่ะ กดไปด้วยตลอดเวลานะคะ เวลาเราจะดูดฝุ่นเนี่ย มันจะต้องกะเหนี่ยวไกตรงเนี้ยกดไป พี่กี้ก็มองว่าฉันต้องเมื่อยมือแน่ๆเลย ก็เลยหารุ่นที่มันไม่ต้องมีไกมาเหนี่ยวค่ะ ก็คือกดปุ่มเปิดตรงนี้ ปุ่มเดียวเลยนะคะ power เขาอยู่ตรงนี้ ปิดก็ปิดตรงนี้ พี่กี้ก็มองว่ามันง่ายกว่า ซึ่งผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปีตอนนี้ Dyson ก็พัฒนาเยอะแล้ว ส่วนใหญ่รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power แบบนี้ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจเลือกเนี่ย Dyson ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยก็ระวังละกันว่าถ้ามันจะต้องเหนี่ยวไกเนี่ยคุณจะเมื่อยหรือเปล่า คุณก็พิจารณาตรงนี้ด้วยนะคะต่อมาข้อสามนะคะว่าเราอะได้หัวดูดครบนะคะ มีหัวดูดเยอะมากเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันจำไม่ได้แล้วว่าได้อะไรบ้างนะคะ แต่ถามว่าเอาเข้าจริงเวลาเราใช้หนึ่งปีที่ผ่านมาน่ะแทบไม่ได้ใช้หัวอื่นเลยค่ะ บอกตรงๆ พี่กี้ก็จะใช้ อยู่ หนึ่งถึงสอง หัวเท่านั้นนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตยกนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ที่ดูดฝุ่นจากพื้นเนี่ยจะใช้อันนี้ค่ะที่เขาให้มาเนี่ยตลอดเลยนะ ใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งสองครั้งเป็นประจำเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ชอบนะคะที่ได้มาก็คือหัวนะคะ ที่เขาไว้ดูดโซฟาดูดที่นอนนะคะ แล้วสามารถแบบ ดึงสิ่งสกปรกออกมาได้เยอะๆนะพี่กี้ก็ชอบตัวนั้นมากๆเลยนะคะคือสรุปว่าเราได้ของแถมมาเยอะก็จริงแต่เอาเข้าจริงอะส่วนตัวของพี่กี้น่ะใช้อยู่แค่ไม่กี่หัวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาซื้อเนี่ยเพื่อนๆก็พิจารณาว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นอย่างไรเราจะได้ใช้ทุกหัวหรือเปล่าแต่ว่าถ้าแถมเยอะก็โอเคนะข้อสี่นะที่พี่กี้พิจารณา วี สิบสอง Detect Slim นะคะชื่อของเขานะก็เพราะว่ารุ่นนี้ค่ะเขาสามารถถอดแบตเตอรี่ได้นะอันนี้คิดเองนะก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราซื้อรุ่นที่มันถอดแบตไม่ได้อะเกิดว่าเครื่องเป็นอะไรขึ้นมาเราต้องเปลี่ยนแบตนะมันมันจะเปลี่ยนยากนะก็เลยนี่ค่ะสามารถกดตรงนี้ค่ะแล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกมานะคะแบบนี้เลยสามารถเปลี่ยนได้ในอนาคตนะคะซึ่งตอนที่พี่กี้ซื้อรุ่นมาเนี่ยมันจะมีรุ่นที่ High End เอ่อ top สุดเนี่ยมันจะมีแบตสอง สองก้อนนะคะตอนนั้นเพิ่มไป สองสามพันมั้งแต่พี่กี้ก็ไม่ได้เอาเอารุ่นรองลงมาที่ได้แถมตัวตั้งอะค่ะตัวตั้งเครื่องนะคะสีขาวๆเอาแบบนั้นนะคะเพราะว่าคิดว่าถึงมันจะถอดแบตได้แต่ฉันก็ไม่เอาเพราะเอาก้อนเดียวก็พอแล้วสรุปแล้วก็พอจริงๆนะใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวเนี่ยก็สามารถดูดฝุ่นได้โอเคมากๆเลยสำหรับของบ้านพี่กี้นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมพิจารณาว่ารุ่นที่ชอบเนี่ยถอดแบตเตอรี่ได้หรือไม่นะคะซึ่งวิธีการถอดก็ไม่ยากนะนี่ค่ะแบบนี้เลย ว่าเขามีแสงเลเซอร์ตรงนี้ค่ะทุกคนขออนุญาตนะ ตรงนี้ค่ะเห็นไหมมันจะมีสีเขียวตรงนี้ค่ะ เปิดนะคะเปิดปิดเนี่ยตรงนี้รุ่นใหม่ๆมันจะมันจะเปิดตลอดมั้งถ้าเข้าใจไม่ผิดนะเพราะถ้าเกิดพี่กี้ซื้อแล้วจบแล้วพี่กี้ก็ไม่ศึกษาต่อแล้วว่ามีรุ่นอะไรเพราะฉันไม่อยากรู้นะคะฉันใช้ของฉันก็ happy แล้วนะคะเนี่ยแสงเลเซอร์เนี่ยหลายๆคนบอกว่าอุ้ยไก่กา เอาไฟฉายส่องก็ได้นะคะเคยเห็นคนเม้นต์มาเหมือนกันเนาะในตามโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับคนใช้จริงนะพี่กี้บอกเลยว่า ดูดฝุ่นไปด้วยเปิดสีเขียวเลเซอร์ไปด้วยเนี่ยมันมากมันมันมากมันเห็นฝุ่นแบบ โดยเฉพาะพี่กี้มีน้องหมาไงนะเดี๋ยวให้ดูว่าเวลาดูดแล้วเนี่ย ขนน้องหมาแบบเยอะมากเลยขนลุกขนพองนะคะ
ใครที่มีน้องหมานะคะเลี้ยงน้องหมาไว้แนะนำนะควรมีเครื่องดูดฝุ่นนะคะเพราะว่าขนน้องเนี่ยจะเยอะมากเลยอันนี้คือคุ้มค่ามากๆดูดขนน้องนะตลอดเลยเนี่ยค่ะ เยอะขนาดนี้เลยขนลุกมากนะคะโดยเฉพาะพันธุ์บีเกิลเนี่ยเขาก็จะขนร่วงมากๆเลย นะถ้าเราใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันจะทำให้สะอาดหมดจดโดยเฉพาะถ้ามีเด็กเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยฝุ่นละอองขนน้องหมาช่วยได้มากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะตัวป่วนค่ะ
ขนลูกสาวเนี่ยจะเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นตัวเลเซอร์เนี่ยจะช่วยได้เวลาเราดูดฝุ่นแล้วเราเปิดเอาไว้เนี่ยมันทำให้เรามองเห็นนะคะสิ่งสกปรกได้เยอะมากขึ้นส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัว แอล ซี ดี สกรีนตัวนี้ค่ะก็คือเขาจะโชว์นะคะว่าสิ่งสกปรกเนี่ยนะคะได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กอะไรเนี่ยดูดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้รุ่นนี้เขาจะโชว์มาให้นะคะเราก็ไม่ได้ค่อยได้สนใจอะไรว่ามันจะดูดอะไรได้มากได้น้อยส่วนใหญ่ที่เราดูเราจะดูตรงตรงนี้มากกว่านะคะว่าเห็นชัดเลยว่าสิ่งสกปรกเนี่ยมาเต็มเลยนะคะถ้าถามว่าแล้วหนึ่งปีได้ใช้ Dyson นะคะ วี สิบสอง Detect Slim Total Clean ตัวนี้แล้วรู้สึกอย่างไรนะคะพี่กี้ตอบได้เลยว่า ตัดสินใจไม่ผิดเลยนะคะพี่กี้ตัดสินใจไม่ผิดเลย คุ้มค่าแล้วที่ใช้เวลาเลือกนานมาก กว่าจะได้น้องมา พอซื้อมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาคุ้มค่าเงินมากนะคะ ที่เราจ่ายไป เรามีความสุขกับการที่ได้ หยิบเครื่องดูดฝุ่นมาดูดนะคะทำความสะอาดบ้านแล้วเราซื้อแล้วเราไม่ได้ใช้ อันนั้นน่ะคือเปลืองเงิน แต่ถ้าซื้อแล้วเราได้ใช้แล้วได้ใช้บ่อยนะคะ รู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าผ่านไปหนึ่งปีนะคะพี่กี้ก็ happy กับน้องมาก ไม่งอแงนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกอย่างเลยบอกเลยว่าถูกใจคุ้มค่ามากและรู้สึก happy มากๆนะคะ วันนี้ก็เลยอยากทำคลิปนี้มาไม่ใช่อะไรนะคะ ตั้งใจว่าจะทำตั้งแต่ unbox ก็ไม่ได้ทำหกเดือนผ่านไปก็ไม่ได้ทำครบปีหนึ่งก็เลยทำหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครบางคนที่กำลังตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกเหมือนพี่กี้นะคะ ย้ำอีกทีว่าคลิปนี้ no sponsor นะคะ แต่ถ้าทาง Dyson มาดูแล้วแบบว่าอุ้ยพี่กี้รีวิวดีมากเลยรีวิวจากใจ แล้วอยากจะมีให้สปอนเซอร์ในอนาคตนะพี่กี้ก็ยินดีนะคะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าใครที่ใช้ Dyson อยู่นะใช้รุ่นไหนดีมีอะไรดีก็มาแนะนำกัน หรือมีเครื่องดูดฝุ่นอื่นๆที่ดีก็มาคอมเมนต์บอกได้นะคะ วันนี้พี่กี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากติดตาม channel พี่กี้ทีวีด้วยนะคะ